สบายดีสบายดีพี่น้อง
สวัสดี แม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องปาน ชาแนล เด้อ มื้อนี้แม่น้องปานมานอนอยู่เฮือนแม่เนาะทุกคนซึ่งว่า อันแม่น้องปานได้มานอนอยู่นี่ย้อนว่า แม่น้องปานสิเฮ็ดครัวมีไปวัดแล้วก็มีลูกน้อยได้เนาะ ค่ะอังเปาได้ฉะนั้นเฮามาเฮ็ดครัวมีอยู่นี่แม่น้องปานจะไปวัดตอนเช้าเนาะไปวัดภูเพราะว่าอยู่วัดภูเพิ่นมีเฮ็ดบุญ งานบุญกฐินแม่น้องปานก็จะมาเฮ็ดครัวมีเอาไปวัดเนาะ คันถ้าเฮ็ดอยู่เฮือนสินะมันก็ จะบ่ทันได้เนาะเพราะว่าก่อนเฮาสิมานี่เฮา คาลูกอีลุงตุงนางสิเนาะก่อนเฮาสิไปวัดแม่น้องปานก็ตัดสินใจมานอนอยู่เฮือนแม่แล้วก็มาเฮ็ดครัวมีอยู่นี่เอาไปวัดเนาะแม่น้องปานเอามีมี่เฮ็ดครัวมีนี่สามกิโล <coughs> จะเอาไปวัด ลวกแล้วก็จะเอาไปวัดมื้อเช้าเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้ตื่นแต่เช้าเช้าทุกคนตื่นตั้งแต่ตอนสี่โมงพู้นแหละมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็จนตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วห้าโมงเช้านะ มันยังค่ำยังมืดยังมืดอยู่เลย เดี๋ยวแม่น้องปานก็จะมาเฮ็ดครัวมี่แด่เนาะ ลูกปานแหละลูกปานกับสาวลี่ยังบ่ตื่นปานนี้ แม่น้องปานอังเปาตื่นละตื่นเช้าเด้ออังเปาเด้ออังเปานี่ตื่นแต่เช้าเห็นแม่ตื่นก็ตื่นนำ เพิ่นว่าอยากอยู่นำแม่ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิ ลวกมี่เนาะไปหาลวกมี่นำกันก่อนทุกคนเพราะว่าแม่น้องปานค้างหม้อไว้ก่อนแล้วเนาะค้างหม้อเกี่ยวกระเทียมเกี่ยวน้ำตาลอีหยังแล้วเรียบร้อยแล้วนะวันนี้แม่น้องปานก็จะมาลวกเอาเนาะบ่ได้คั่วนะลวกเอา ไป อันนี้ก็คือมีที่เราจะลวกเนาะแต่นี้ยังบ่หมดแต่แม่น้องปานเอามาให้เบิ่งแต่เพียงส่ำนี้เนาะลวกเท่านี้ส่ำนี้ก่อน ซื้อมีมาสามโล น้ำนี่เหลือหลายขนาดเลย น้องปานใส่น้ำเอาหลายหน่อยนึง เฮ็ดลูก ไม่ใช่ให้เพิ่นเบิ่ง นี่เนาะทุกคนแม่น้องปานลวกอะแบบนี้แหละ เกี่ยวน้ำตาลเกี่ยวกับบัวผักเทียมอีหยังแล้วแล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวอีหยังสีเบิ่งรส น้ำมันเนาะว่ามักรสแบบใด เฮาก็เอาแบบนี้แหละเนาะ ใส่แม่น้องปานบ่ได้ใส่อัน ขนอเด้อ บ่ได้ใส่รสดีเนาะใส่แต่เกลือเป็นนัวน้ำตาลแล้วก็เกลือผักบัวผักเทียม ใส่ บ่เฮ็ดลูกอังเปาบ่เฮ็ด อืม จักหน่อยเฮาก็เฮ็ดแบบนี้หั่นนะ สีมันก็งามดี รอท่าเบิ่ง กะว่ามีสุกแล้วเฮาก็เอาขึ้นมาเนาะ ลวกเมียกเฮ็ดเมียกอะไรมันก็นั่น สีมันจะเหลืองงามดี เห็นปะ เริ่มละเริ่มสิเป็นละ แม่น้องปานเฮ็ดแต่แนวนี้แหละอันคั่วเอาแม่น้องปานบ่ฮู้เฮ็ดเด้อพี่น้องฮู้แต่เฮ็ดแบบนี้ บ่เคยคั่วเนาะเคยเฮ็ดแต่นี้ ว่าบ่ว่าเคยก็ว่าเคยก็เคยอยู่เทื่อนึงนี่แหละเทื่อนึงสองเทื่อเนี่ยคั่วจังใดก็บ่เป็นแล้วมาเฮ็ดแนวนี้เอา จังเป็น
อ่าไม่ใช่ไม่เอา
อืม
ไม่ไม่ก็ใช่
อังเปาก็อยากชิมอืมอืมแซ่บ ยังบ่สุกอีกจักน้อย แซ่บบ่ลูก แซ่บเนาะ มีสามโลน้อยเดียวนึงยังได้ลวกอีกเทื่อนึงนี่นี่ก็เทื่อนึงนี่ โลนึงสาวพันกีบ เมืองสีมันงามแล้วได้ทุกคนเห็นบ่ สีจะเป็นเหลืองว้ายควัน สีมันจะเป็นเหลืองๆ
ก็เขาเห็น
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็ ลวกแล้วละฮะ ลวกแล้วแล้วเบิ่งสีของมัน ตัวนี้อัน ตัวนี้ลวกค่อนข้างอันเปื่อยหน่อยนึงเนาะสุกมันเปื่อยโพดตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ฮัน เออ ตัวนี้ฮันเอาไข่ เบิ่งอังเปา <laughs> ลูกสายมากิน
อืมคือ
ตัวนี้
ลูกไปละ
ได้เรื่องแล้วเนาะ แซ่บแหละ แม่ก็มาละเพิ่นไปเอาปลามาเพิ่นไปสวนยางมา แล้วพอไปหาปลาได้ปลาน้อยนึง พอได้กิน ก็ประมาณนี้เด้อทุกคน ผู้ดี แจ้งกับบ้านเนาะตื่นแต่เช้าจนว่าแจ้ง โอเคได้อทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเป็นจังใดก็ให้ไปติดตามรับชมคลิปต่อไปเนาะแม่น้องปานจะไปวัดภูมันไปทางใด ทางมันไปยากไปง่ายคนไปหลายสำใดหันก็ถ้าไปฮับเบิ้งรับชมคลิปต่อไปเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย